สวัสดีค่ะ พี่น้องเกษตรกรค่ะวันนี้ไก่มาอีกที่หนึ่งนะคะ วันนี้มาที่ดอนพุธจังหวัดสระบุรีนะคะ แปลงนาแปลงนี้ 35 ไร่ค่ะ ที่ข้างหลังของไก่เนี่ยค่ะหมด 35 ไร่ รอบที่แล้วดิดเต็ม 100%เลยนะคะ แล้วก็ใช้ของเราหมักซุปเปอร์มิกของเราไปนะคะ ก็เห็นผลอยู่ที่ประมาณลงเรืออยู่ประมาณ 10%นะคะ 10%พอว่าจะหมักต่อแต่ทีนี้น้ำไม่มา พอรอบนี้พฤษภาน้ำมาปุ๊บชาวนาเราตีเทือกทำนาเลย โดยไม่ได้หมักย้ำนะคะ ไม่ได้หมักซุปเปอร์มิกนะคะ แต่เรามาตรวจแปลงแล้วเนี่ย เราก็คิดว่าประมาณ 10%หรือ 20%ที่หลงเหลืออยู่ ซึ่งมันสุดยอดจริง ๆ ตรงที่ว่าหมักรอบที่แล้ว แล้วก็มันมีค้างอยู่แค่ 10%พอมารอบนี้ไม่ได้หมัก แต่ว่ามันมีนิดหน่อย ซึ่งเรามาตรวจดูแล้วเนี่ย รอบนี้ 45 วันแล้วนะคะ ดูสิคะ มันประมาณสัก 10%น่าจะได้ประมาณนี้ค่ะ คือดูสาดด้วยสายตาเนี่ยมองไปที่มันโดโดเดเดมาเนี่ยไม่เยอะข้าวกำลังสวยงามมากเลย แล้วรุ่นนี้ก็ทำไก่ทองคำนะคะ แปลงนาแปลงนี้ไก่ทองคำข้าวเนี่ย45 วันแล้วนะคะ ข้าวเนี่ย45 วันแล้ว เนี่ยการผลงานของซุปเปอร์มิกมันย่อยดีจริงๆ